คุยกับชาวบ้านก่อนได้ไหม
ผมเลยว่าเออ อย่ามาใส่ความว่าผมอยากให้รถเข้าผมสู้ตั้งแต่วันไหน
ทราบ ไม่ใช่ ผมบอกว่าพี่
แล้วทำไมถึงว่าเสียงดังหาทางออกกันได้ไหมบ้านเราเหมือนกัน
เอาได้เลยผมผมไม่นั่นผมบอกงี้
บ้านเราเหมือนกันใช่ไหม
ไหนคะ
รถผมบอก
คืออย่างนี้นะ
ท่านชาตินะ
โอเคงั้นหนูไม่คุย
ผมขอ
ฟังก่อนข้อที่สอง
ไม่ทำไมถึงไม่ถาม
ผมเอาเทรลเลอร์มาปิดไว้ไอ้
อำนาจ
หนูเข้าใจว่าอำนาจแต่ถามว่านิดนึงคุยกับชาวบ้านก่อนได้ไหมถามก่อนได้ไหม
สไลด์มาปิดไว้ ผมเลยว่าเออ เพื่อไม่ให้มันรุนแรง
ตอนนี้เราคุยกันอยู่กำนันจะคุยกำนัน
ใช่
คือ
นะ
จะคุย
อย่างนี้นะ
โอ๊ย
หาทางออก
ผมว่าอย่างนี้นะ
หนูไม่ใช่หรอกหนูไม่รู้หนูหนูไม่มี
ผู้ใหญ่
เราจะคุยครับ
ความรู้หรอกหนูเป็นแค่ชาวบ้าน
ท่านคุยกับใครคุยกับใครอยู่ที่ว่าเนี่ยคุยกับใครที่ว่าเนี่ย
ผมยังไม่ได้คุยกับใครเลย
เอาแล้วแล้วรถที่จะกลับมา
แล้วรถก็เข้าไปได้ไงอ่ะ
ผมนั่งคุยกันอยู่เนี่ยไทม์ไลน์มาออกมาจากนั้น
เอางี้เอางี้เอางี้นะผมถามงี้นะ
เขาคุยเขาขอร้องว่า
ฟังผมนะฟังผมนะ
อุตสาหกรรมอ่ะอย่าเพิ่งเอารถเข้ามาได้ไหมเพราะชาวบ้านกำลังคุ
ชาวบ้านที่ไหนคุก
เอา
เอางี้นะผมผมถามงี้นะ
เอาถ้าถ้าไหนขาบอกชาวบ้านที่ไหนคุ
ถามจริงคิดว่าผมอยากให้เข้าเหรอ
ขึ้นลายหมู่บ้านนี้เอาชาวบ้านมาเลย
ผมอยากให้รถเข้าไปเหรอ
ผมไม่รู้อะ
กำนัน
แล้วผมอยากให้รถเข้าเหรอ
ขึ้นลายหมู่บ้านมา
ผมอยากให้รถเข้าหรือเปล่า
ผมไม่ เรื่องนั้นผมไม่
ไม่
อย่ามาใส่ความว่าผมอยากให้รถเข้าผมสู้ตั้งแต่วันไหน
ทราบ ไม่ใช่ ผมบอกว่าพี่
แล้วทำไมถึงว่าเสียงดังหาทางออกกันได้ไหมบ้านเราเหมือนกัน
เอาได้เลยผมผมไม่นั่น
บ้านเราเหมือนกันใช่ไหม
ผมบอกงี้ เดี๋ยว
ไม่
ใจเย็นเขาเรา
ใจเย็นคุณใจเย็น
ท่านท่านเลขาบอก
บ้านเราเหมือนกันใช่ไหมคุย
คุณเป็นสส
ท่าน
หาทางออกกัน
คุณมาใส่
ท่าน
ไหมอะ
ร้ายชาวบ้านไม่ได้
เลขาบอกว่าเป็นคนให้เอารถเข้า แล้วทำไมไม่คุยชาวบ้านมั่งชาวบ้านออกมาเดือดร้อนตั้งกี่วันแล้ว
ตอนนี้เวลาคุยผมไม่เดือดร้อนเหรอ
โอ้เป็นสส
ฟังไหม
ไม่ใช่ท่านเลขา
จะฟังไหมจะฟังดีๆไหม
เลย
ก็ผม อ้าวท่านเลขา
โอ
จะขึ้น
้
งั้นมาคุยกันว่าจะเอายังไงครับ
เสียงเหรอ
ไม่ใช่ผมก็เป็นตัวแทนชาวบ้านผมจะมาขึ้นเสียงอะไรกับท่าน
ไม่ผมคุยกับ ชาวบ้านทั้งหมดดิชาวบ้านทั้งหมดโอ้ผมผมตัดสินใจ
ผม
โอเค
คนเดียวไม่ได
ผมว่าอย่าง
ทางนั้นเลิกขึ้น
้
นี้นะ
เสียงแล้วมาคุยกันได้ไหม
ผมว่าอย่างนี้นะคือมันต้องคุยด้วยเหตุผล
โอ้โห
เลิกขึ้นเสียงแล้วมาคุยกันได้ไหมคุยด้วยเหตุผลได้ไหม
ถูกไหม ใช่
ก็ใช่
ถูก
คุยด้วยเหตุผลได้ไหมทางนั้นจะคุยด้วยเหตุผลหรือยังครับ
มันต้องคุยด้วยเหตุผลว่าเฮ้ย ถ้าไม่ให้เข้าแล้วเราจะทำไงต่อ
จะคุยด้วยเหตุผลยัง
ก็ต้องมาคุยกันว่าเออแต่ตอนนี้มันเข้าไป
เนี่ยตอนนี้กำลังคุยใช่ไหม
ใช่
เนี่ยคุยด้วยเหตุผลว่าแล้วคุณจะทำในแนวทางคุณคุณทำไงต่ออ่ะ
ก็ถามผมตรงเนี้ยผมก็ต้องก็ต้อง
ถามชาวบ้าน
ดำเนินการตาม
โดยเฉพาะกากของเสียละลายอยู่ในมือของ กรมอุตสาหกรรม ของกระทรวงอุตสาหกรรมถูกไหมครับ สองกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นคนจัดหาบริษัทจัดขนมาเอารถออกไปแล้วเขาทำไม่ได้เขาก็เลยกำลังจะหาที่ผมเป็นคนประสานผู้ว่าบอกว่าจัดประชุมด่วนที่สุดเพื่อหาปลายทางของการขนออกไปกำจัด ตอนนี้ทรัพย์สินทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้นน่ะนอกจากรถที่เป็นของบริษัทที่เอาที่เอาของขนมาเนี่ย กากทั้งหมดอ่ะเป็นของกรมโรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องหาทางไปซึ่งเราจะได้ข้อสรุปพรุ่งนี้เพราะโทรตอนนี้ จะโทรหาใครให้มาไปกำจัด
โอเค โอเคไม่ต้องพูดจิ๋วอยากรู้แค่ว่า
ทำไมผมถึงไม่พูดไม่ได้อ่ะ
ถามว่าทำไมก็ไปพูดกับนักข่าวเพราะจิ๋วไม่อยากฟังโอเคปะเพราะจิ๋วไม่อยากฟังเพราะฉะนั้นพี่
แล้ว แล้วเราจะได้คำตอบไหมอ่ะ
พี่พูดพี่พี่เล็กพี่ทุกคนเลย
แล้วเราจะได้คำตอบไหมอ่ะ
สัมภาษณ์เขาแล้วก็โพสต์ในไลฟ์ให้ทุกคนได้รู้เพราะจิ๋วไม่อยากฟังเข้าใจปะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไม่ต้องคุยเพราะฉะนั้นถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสสต้องชี้แจงก่อนให้ทุกคนรู้ให้ชาวบ้านรู้
กำนันต้องฟังนะ
ถูกป่ะเพราะทุกคนก็ติดตามอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าให้รถมาเข้าแล้วคุณถึงมาพูด
ผมไม่ได้ให้รถเข้าย้ำอีกครั้ง
อ่าโอเค
ผมโกรธมากถ้ากล่าวหาผมให้รถเข้าไม่ใช่อำนาจผมด้วยซ้ำ
โอเคแต่รถ ก็ใช่แต่รถมันเข้าไปแล้วแต่ทุกคนอ่ะคุณบอกว่าท่านสสบอกว่าผู้ว่าอย่างงู้นอย่างนี้คุณไปประชุมอย่างงู้นอย่างนี้แต่ไม่มีการชี้แจงเลย
ประชุมพรุ่งนี้บ่ายโมงครึ่ง
ก็ใช่แต่ต้องบอกว่ารถน่ะเขามานะเพราะคุณรู้ตลอดเวลาแต่พวกเราซึ่งเป็นชาวบ้านคือเราไม่รู้เรื่องที่อะไรเลยโอเคขอโทษ
ไปขวาง
ที่จุพูดไม่ดีแต่ต้องเข้าใจว่าคือเราต่อสู้ทุกวันนี้เพื่ออะไร
ผมไม่สู้เหรอ
อยู่ๆคุณคุณไปคุณคนมาอ้าวคุณรู้พวกคุณรู้แต่เราชาวบ้านเราไม่รู้จุก็บอกแล้วว่าจุเป็นกำนันบ้านนอกจุไม่เคยรู้เรื่องอะไรเข้าใจปะ
แล้วทำไมไม่คุย
เอาแล้วทำไมคุณไม่โทรมาบอกชาวบ้านอ่ะเราอยู่กับชาวบ้านเราไม่ได้เข้าไป เราไม่ได้
ผมก็เพิ่งรู้
โอเค
ผมก็เพิ่งรู้ว่ามีผมก็เพิ่งรู้ว่ามีเคสนี้อยู่
ผมว่าตอนเนี้ยคือมัน
อ้าวคุณก็ต้องคุยคุณก็ต้องไอ้นี่ไง
แล้วยิ่งมันทะเลาะกันมึงทะเลาะกูกูทะเลาะกูต่างคนต่างทำงานเนี่ย
ผมเพิ่ง
เดี๋ยวไม่ได้ทะเลาะ
มันไม่ประสบความสำเร็จหรอก
เราไม่ได้ทะเลาะแต่คุณต้องชี้แจงชาวบ้าน
กำนันกำนันผมเพิ่งรู้ว่าชาวบ้านอยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำ
คือเรามีเป้าหมายเดียวกัน
ผมยังไม่รู้อะไรเลย
โอเค
ไม่มีใครบอกผมเลยว่าชาวบ้านมาชุมนุมกันอยู่ตรงนี้
พี่ พี่ให้เขาแถลงข่าวแบบพูดว่าโอเคนะครับมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ขอชี้แจงให้ชาวบ้าน
ผมยังไม่รู้เลยว่าชาวบ้านอยู่ตรงนี้ ทำไมไม่มีใครบอกอะไรผมเลยเถอะถ้าผม
โอเคปะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ